ฝากถึงคุณผู้ชายด้วยนะคะ เวลารักใครให้รักจริงนะ เพราะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่เวลาที่เขาทุ่มเทหรือว่าเขาปักหลักกับใครแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะยั่งยืนนะคะ ผู้หญิงนะ เวลาเขารักนะเขาจะงี่เง่านะคะ แต่ถ้าเกิดเขาเงียบเมื่อไหร่อะระวังตัวไว้ดีๆ เวลาเขารักนะคะไล่ยังไงก็ไม่ไป แต่เวลาบทจะไปนะคะไปโดยไม่บอกทันที
ฝนตกอ่ะ ก็ให้ไปเก็บผ้า ฝนตกอ่ะ ก็ให้ไปเก็บผ้า แต่อยู่กับเขาแล้วมันไร้ค่า ก็ให้เก็บผ้า แต่ก็มาอยู่กับพี่
เบียร์เย็นๆช่วยคลายทุกข์ที่รุกเร้า
เฉียบ
ดับความเศร้าโศกสลดให้หมดเสีย สดุดีพระคุณล้ำของน้ำเบียร์
สุดยอด
ดีกว่าเมียที่บ้านบานตะไทย
ไม่มีอะไรที่ต้องสนใจอีกแล้ว เกิดมาอายุขนาดนี้แล้วปล่อยมันผ่านไป ใครจะหาว่ากูบ้าก็ช่างแม่งไปเลย ช่างแม่มัน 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 ไม่มีอะไรที่ต้องสนใจอีกแล้ว เกิดมาอายุขนาดนี้แล้วปล่อยมันผ่านไป ใครจะหาว่ากูบ้าก็ช่างแม่งไปเลย ช่างแม่มัน ช่างแม่มัน
ทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานค่ะ
ยุ่งไหม
ยุ่งมากเลยค่ะ
งานเหรอ
มึงอะ
โอเค
เก็บเงินได้เท่าไหร่ละ
ไม่เก็บอ่ะ เจอใครทำหล่นก็บอกเขาให้เขาเก็บเอง
หมายถึงเงินเก็บค่ะ
เมื่อกี้บอกเก็บเงิน
โอ้ ก็ทำตัวอย่างนี้ใครเขาจะเอา
และทองสักเส้นน่ะ มีใส่บ้างไหม
เน้นใส่ใจไม่เน้นใส่ทอง
อุ๊ยตาย กูว่าหน้าตาอย่างมึงอ่ะ ใส่โลงจะดูดีกว่านะ